หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำนานเรื่องเล่าเครื่องรางของขลังต่างๆ กับทางช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม รักยม รักยมนั้นเป็นรูปแกะสลักไม้รูปเด็กคู่หนึ่ง มีลักษณะเป็นเด็กผมจุกยืนกำหมัดทั้งสองข้าง ทำท่าทางเหมือนกำลังจะชกมวย โดยตัวที่มีชื่อว่ารักนั้นจะแกะจากไม้ของต้นรักซ้อน ซึ่งบางทีก็ใช้ส่วนที่เป็นลำต้น แต่บางครั้งก็ใช้ส่วนที่เป็นรากที่ชี้ไปทางทิศตะวันออก และต้องเป็นต้นรักที่ตายพราย นั่นก็คือมันตายเองตามธรรมชาตินั่นเอง ส่วนอีกตัวที่มีชื่อว่ายมนั้นก็จะแกะจากต้นมะยมที่มีลักษณะเดียวกันกับต้นรัก ตัวยมนั้นจะมีสีขาว ส่วนตัวรักจะมีสีดำ เมื่ออาจารย์ได้แกะรูปทั้งรักและยมเสร็จแล้วก็จะทำพิธีกรรมการปลุกเสก โดยนำเอารูปกุมารทั้งสองนี้วางไว้ในขันสำริดที่บรรจุน้ำมันหอมหรือว่าน้ำมันจันทร์ อาจารย์ผู้ปลุกเสกจะต้องทำการปลุกเสกจนกว่ารูปของกุมารทั้งสองนั้นจะลุกขึ้นเต้นได้ราวกับมีชีวิตจึงจะถือว่าสำเร็จผล ผู้ที่จะให้เจ้ารักและเจ้ายมนั้นช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ก็ให้นำเอารักยมพร้อมด้วยน้ำมันหอมที่บรรจุอยู่ในขวดเล็กๆ ที่พอจะใส่รูปของรักยมนั้นได้พกติดตัวไปด้วย ในการทำภารกิจต่างๆ และเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ให้นำเอารักยมนั้นไปไว้ในที่อันควร และจัดแจงเครื่องบูชา ให้ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารขนมนมเนยน้ำอัดลมต่างๆ เหมือนกับว่าเราเอาให้เด็กธรรมดาธรรมดาบริโภคนั่นเอง การพูดการจาโต้ตอบกับรักยมนั้น ตัวผู้เลี้ยงหรือบูชาก็จะต้องถามเองและตอบเอง พูดง่ายๆก็คือพูดเองเออเองนั่นแหละครับ ถ้าหากเราปรารถนาสิ่งใดก็ให้บอกกับรักยมไปอย่างนั้น ว่าจะให้ช่วยอะไรยังไง และผู้ใช้จะต้องคอยดูแลอย่าให้น้ำมันหอมในขวดรักยมนั้นเหือดแห้งลงโดยเด็ดขาด ต้องคอยเติมทุกครั้งเมื่อน้ำมันใกล้จะหมดขวด มีเรื่องราวเล่าขานกันถึงเรื่องของรักยมนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลว่า ครั้งหนึ่งที่ราวป่าหิมพานต์ได้มีฤาษีตนหนึ่งได้ออกหาผลไม้ป่าเพื่อนำมาขบฉัน และได้เดินผ่านสระน้ำก็ได้ตั้งใจว่าจะตักน้ำเอาไปไว้ดื่มกินที่อาสมด้วย แต่ก็ไปเจอเข้ากับกุมารคู่หนึ่งอยู่ในดอกบัว จึงได้นำเอา กุมารทั้งคู่นั้นไปเลี้ยงยังอาสม จนกระทั่งเด็กน้อยทั้งคู่เติบใหญ่ โดยพระฤาษีได้ตั้งชื่อให้ว่ารัตตกุมารและยมตกุมาร พร้อมกันนั้นท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ทั้งคู่อย่างเสร็จสมบูรณ์ กุมารรัตตกุมารนั้น เป็นมานพน้อยรูปโฉมงดงาม ส่วนยมตกุมารนั้นจะเก่งด้านเวทมนต์คาถาและเพลงยุทธ เมื่อเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มเต็มที่ทั้งรักและยมก็ได้ลาพระฤาษีไปยังในเมือง เพื่อทำการรับราชการ เพื่อหาความชอบใส่ตนเองต่อไป ก่อนออกจากป่านั้น ฝ่ายพระฤาษีก็ได้อบรมตักเตือนสั่งสอนทั้งสองเอาไว้ว่า อย่าได้หลงผิดคิดสำคัญตัวเองว่าตนเองนั้นเก่งกล้าเกินใคร อย่าเบียดเบียนชีวิตสัตว์โลกโดยไม่จำเป็น และจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ซึ่งทั้งรักและยมนั้นต่างก็รับคำเป็นมั่นเหมาะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ออกเดินทางไปเป็นทหารของแคว้นแคว้นหนึ่ง และด้วยความที่เป็นคนซื่อสัตย์และมีฝีมือ จึงทำให้ทั้งรักและยมนั้นได้ตำแหน่งการงานที่ดี รัตตกุมารนั้นได้เป็นถึงทหารเอกแห่งแคว้น ส่วนยมตกุมารได้เป็นถึงที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และจากการที่รัตตกุมารนั้นเป็นคนหน้าตาดี จึงเป็นที่ถูกพระทัยของพระราชธิดาของแคว้น แต่ทว่าท่านเจ้าแคว้นนั้นไม่เห็นด้วยกับความรักของคนทั้งสอง ทั้งสองจึงถูกพรากออกจากกัน รัตตกุมารเกิดความแค้นในตัวเจ้าแคว้นนั้นเป็นอย่างยิ่ง และก็ได้ออกอุบายจัดการฆ่าเจ้าแคว้นนั้นลงเสียในคราวต่อมา และนี่ก็คือตำนานรักยมครับผมท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกการเข้ารับชมคลิป ของทางช่องหมงจ้า channel นั้นครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม